วันนี้จะมาสอนทำใน ทู เค นะครับ ก็คือใน ทู เค หรือเซิร์ฟที่ต้องปรับเป็น Canary นะครับ ก็สามารถกด เอฟ แปด ขึ้นมาแล้วก็วางโค้ดลงไป แล้วก็ใช้ได้เลยครับ นี่ใช้ได้เลย แล้วก็มันไม่ใช่ boost F P S นะครับ บอกก่อนว่ามันไม่ใช่ boost F P S นะ อันนี้มันสำหรับคนที่คอมแรงๆนะครับ แล้วก็เฟรมมันตัน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หรือเป็นพื้นที่ที่มันลื่นๆโล่งๆเงี้ยครับ แล้วเฟรมมันดันสูงนะครับ ก็สามารถ unlock ตรงนี้ให้มันดันไปเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ได้ แล้วมันจะไม่กระชากนะครับ อืม ถ้าเกิดใครที่วิ่งอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรมอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ได้ทำให้มันทะลุไป สองร้อย ได้นะครับ mod ท้องฟ้าเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ถามผมว่ามันมีผลเสียไหม อันนี้ส่วนตัวผมเท่าที่ลองลองใช้มายังไม่เจอผลเสียอะไรนะครับ แล้วก็ ถามว่าการ์ดจอมันทำงานหนักไหม ก็ต้องบอกก่อนว่ามันก็ทำงานหนักครับ มันทำงานเต็มที่ของมันอะ เหมือนเกม เอฟ พี เอส ทั่วไปเลยครับ เราซื้อคอมแรงๆมาก็เพื่อที่จะอ่าอยากให้ เอฟ พี เอส มันสูงๆ ถูกไหมครับ เล่นลื่นๆ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ก็ซื้อคอมมาแรง แล้วก็อยาก เอฟ พี เอส มันสูงๆ ก็ใช้อันนี้ปลดดันไปได้ครับ เหมือนกัน ก็สำหรับใครที่ทำไปแล้วกลัวโดนแบน กลัวคอมพัง หรือกลัวอะไรหลายอย่างนะครับ ก็สามารถกด เอฟ แปด ใช้คำสั่งเดิมก็ได้ครับ แล้วก็เปลี่ยนข้างหลังเป็น F A L S E ก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ คืนค่าปกติของมัน แค่นี้เลยครับ